เปิดตัวรถกระบะยอดนิยมสายพันธุ์สปอร์ตฝีมือคนไทย โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport ครั้งแรกของเอเชียที่ประเทศไทย มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และนายสุรศักดิ์ สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยดร.จุลชาติ จงอยู่สุข และนางสาวอัญรัตน์ สุทธิเบญจกุล หัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาค บริษัทโตโยต้าไดฮัตสึเอนจิเนียริ่งแอนด์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ร่วมเปิดตัว โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport รถกระบะยอดนิยมสายพันธุ์สปอร์ตฝีมือคนไทย ครั้งแรกของเอเชียที่ประเทศไทย พร้อมรุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2564 การเปิดตัว ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport และ ไฮลักซ์ รีโว่ รุ่นปรับปรุงใหม่ เป็นครั้งแรกของเอเชียในครั้งนี้ เป็นรถซึ่งพัฒนาโดยหัวหน้าวิศวกรชาวไทย ดร.จุลชาติ จงอยู่สุข และคุณอัญรัตน์ สุทธิเบญจกุล โดย ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport นับเป็นผลิตภัณฑ์ GR รุ่นที่ 4 ที่แนะนำสู่ลูกค้าชาวไทย ต่อจาก Corolla GR Sport GR Supra และ GR Yaris และเป็นรถกระบะในซีรีส์ GR รุ่นแรกที่ผลิตในประเทศไทย โดยมี DNA ของมอเตอร์สปอร์ตภายใต้แนวคิดของ Gazoo Racing ที่ว่าจากสนามแข่งสู่ท้องถนน โดย ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport นับเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากแรงบันดาลใจในการสร้างยนตรกรรมที่ดียิ่งกว่า รถรุ่นนี้มาพร้อมการออกแบบที่เน้นอารมณ์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน จากชุดแต่งพิเศษรอบคัน ที่เสริมประสิทธิภาพการขับขี่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ผู้ขับขี่จะสัมผัสได้ถึงประสิทธิภาพการเกาะถนน และความคล่องตัวที่ดียิ่งขึ้น จากการทำงานพร้อมกับโช้คอัพ แบบ monotube ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ไฮลักซ์ รีโว่ รุ่นมาตรฐาน หรือ B-Cab นั้น เพิ่มความแรงด้วยเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ให้มีสมรรถนะทรงพลังมากยิ่งขึ้น มอบกำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่มองหาเครื่องยนต์กำลังสูง เหมาะสำหรับกลุ่มที่ต้องการใช้บรรทุกของหนัก หรือใช้ในธุรกิจด้านโลจิสติกส์ที่มีความแรง ทนทาน สามารถพาไปได้ทุกที่ ไฮลักซ์ รีโว่ รุ่น Z Edition หรือตัวเตี้ย เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า Bi-Beam LED พร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home และไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ในรุ่น MID เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง ให้ดูน่าดึงดูดสายตามากยิ่งขึ้น สอดรับกับโป่งล้อ Wide Body ได้เป็นอย่างดี ไฮลักซ์ รีโว่ รุ่นยกสูง หรือ Pre-Runner และขับเคลื่อน 4 ล้อ เพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัย ให้ความมั่นใจในการขับขี่อย่างเต็มพิกัด ด้วยกล้องมองรอบคัน ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ปรับอิสระแยกซ้ายขวา สำหรับ Hilux Revo รุ่น GR Sport ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นในตระกูล Gazoo Racing ซึ่งมีที่มาจากการที่โตโยต้าได้เข้าร่วมการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตเพื่อทดสอบสมรรถนะยานยนต์ในสนามแข่งขันทั่วโลก ผ่านทีมโตโยต้า Gazoo Racing เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของรถยนต์ที่ใช้งานธรรมดา ให้สามารถวิ่งบนถนนที่ไม่ธรรมดา และมีอุปสรรคมากมาย เพื่อให้ได้มาซึ่งยานยนต์ที่มีสมรรถนะพิเศษ โดยดีไซน์ของ GR คือการผสมผสานระหว่างฟังก์ชันการใช้งานและรูปลักษณ์ ภายนอกโดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ต โดยถูกออกแบบให้รองรับการขับขี่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพิ่มประสิทธิภาพ มีการขับขี่อันยอดเยี่ยม ภายในเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์รถแข่งระดับโลก Toyota Gazoo Racing ได้เป็นอย่างดี พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ช่วยส่งเสริมสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับผู้ชมที่สนใจ พบกับ Toyota Hilux Revo รุ่นปรับปรุงใหม่ 2564 ได้แล้ววันนี้ และ Toyota Hilux Revo GR Sport ได้ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน 2564 ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศ พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมไลฟ์สุดพิเศษที่ Facebook Toyota Motor Thailand Hilux Revo Thailand และ Facebook ของผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนนี้เป็นต้นไป และสามารถทดลองขับได้ที่ Toyota Driving Experience Park บางนา กิโลเมตรที่ 3 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป